ครับนายกรัฐมนตรีระบุว่าการเชิญตัวนายสุรพงษ์โตวิจักษณ์ชัยกุลนั้นเพื่อเป็นการพูดคุยทำความเข้าใจนะครับโดยยืนยันว่าจะมีการเรียกทุกคนหากมีการออกมาพูดให้เกิดความเสียหายนะครับส่วนหากจะมีการทำผิดซ้ำอีกนะครับก็จะมีมาตรการต่างๆเช่นการงดห้ามออกต่างประเทศนะครับและการตรวจสอบธุรกรรมทางการเงินด้วยครับ โดยความเคลื่อนไหวของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ในช่วงบ่ายนะครับนายกรัฐมนตรีได้เดินทางเข้าปฏิบัติงานที่ทำเนียบรัฐบาลตามปกติภายหลังการประชุมคณะหัวหน้าส่วนราชการระดับกระทรวงหรือเทียบเท่าครั้งที่ 1/2558 ที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับโดยนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงกรณีที่ทางเจ้าที่ทหารมีการเชิญตัวนายสุรพงษ์โตวิจักษณ์ชัยกุลอดีตรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศรวมถึงอดีตนักการเมืองให้มาพบคสช.ในช่วงนี้ว่าเป็นการเชิญมาพูดคุยเพื่อทำความเข้าใจซึ่งหากใครยังออกมาวิจารณ์ให้เกิดความเสียหายนะครับจะมีการเชิญมาพูดคุยทั้งหมดเพราะไม่ควรท้าทายซึ่งหากไม่มีกฎอัยการศึกก็ไม่ทราบว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับทั้งนี้จะมีการเรียกตัวนายพิชัยนริพพันธ์นะครับอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานมาพูดคุยด้วย อย่างไรก็ตามหากยังมีการกระทำในลักษณะดังกล่าวซ้ำอีกนะครับก็จะมีมาตรการอื่นๆเพิ่มเติมเช่นไม่ให้เดินทางไปต่างประเทศรวมถึงตรวจสอบธุรกรรมทางการเงินส่วนกรณีที่กลุ่มคนเสื้อแดงนะครับมีการรณรงค์ให้ใส่เสื้อสีแดงวันอาทิตย์นั้นส่วนตัวก็อยากถามว่ามีความเหมาะสมหรือไม่ขณะเดียวกันนะครับนายกรัฐมนตรียืนยันว่าสถานการณ์ทางการเมืองขณะนี้ไม่รบกวนการทำงานแต่รู้สึกรำคาญและรัฐบาลก็จะพยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะครับ นอกจากนี้นะครับพลเอกประยุทธ์ยังกล่าวถึงการประชุมกับคณะหัวหน้าส่วนราชการในวันนี้ว่าการประชุมในวันนี้นะครับก็เป็นการรับฟังการขับเคลื่อนการทำงานและรับฟังปัญหาต่างๆทั้งนี้มีการตั้งคณะกรรมการบูรณาการงานระดับกระทรวงต่างๆ10คณะเพื่อขับเคลื่อนบูรณาการงานต่างๆร่วมกันโดยดำเนินการควบคู่กับคณะทำงานของรัฐบาลและคสช.ขณะเดียวกันได้สั่งเร่งรัดการเบิกจ่ายงบประมาณต่างๆซึ่งเชื่อว่าจะดีขึ้นทั้งนี้ขอให้ประชาชนร่วมมือและร่วมยุติปัญหาเดิมนะครับเพื่อเดินหน้าประเทศด้วย อย่างไรก็ตามนะครับภายหลังที่นายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์และเดินทางออกจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แล้วได้มีนายสิงห์สยามมุกดานะครับชาวจังหวัดตรังอ้างว่าเป็นเครือข่ายเกษตรกรชาวสวนยางภาคใต้นำป้ายมาขึงบริเวณเต็นท์สื่อมวลชนพร้อมกล่าวผ่านเครื่องขยายเสียงเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีแก้ไขปัญหายางพาราในพื้นที่ภาคใต้พร้อมขอให้นายกรัฐมนตรีเปิดเวทีรับฟังปัญหาของเกษตรกรและถ้ารัฐบาลยังแก้ไขปัญหาดังกล่าวไม่ได้นะครับคนใต้ก็พร้อมจะรวมตัวยกระดับการเคลื่อนไหวจากนั้นนะครับได้มีทางเจ้าที่ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เข้ามาพูดคุยรับฟังปัญหาซึ่งเหตุการณ์ก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับ ครับและทั้งหมดนี้ก็คือความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจของนายกรัฐมนตรีในวันนี้ครับนันทวัฒน์ทัพเคลียวถ่ายภาพนำพลเยนสาทีมข่าว INN รายงานจากทำเนียบรัฐบาลครับ